บทที่หกสิบสามบังเอิญพูดความจริง นี่มันโอสถทลายสังหรณ์ขั้นยอดเยี่ยม หวังชินจีโห่ร้องด้วยความตกใจ นี่มันความจริงหรือนี่ โอสถทลายสังหรณ์จัดอยู่ในระดับเดียวกับโอสถพญาเสือโคร่งแต่ความยากในการคัดสรรวัตถุดิบนั้นซับซ้อนกว่ามาก เจ้าหลานชายคนนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆที่สามารถหลอมโอสถได้ถึงขั้นยอดเยี่ยมแบบนี้ได้ ใบหน้าของหัวหน้าหวังและหัวหน้าซุนมันเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในตัวหวังหยวน หลานชายคนนี้เพียงแค่โชคเข้าข้างเท่านั้น แม้แต่ข้าเองก็ไม่คิดว่าผลที่ออกมาจะได้ขนาดนี้หวังหยวนได้กล่าวอย่างถ่อมตน แต่สีหน้าของเขาดีใจจนไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้ หวังชินจีมองไปยังหวังหยวนพร้อมกล่าวอีกว่า เจ้าหลานชาย เจ้าถ่อมตนเกินไปแล้ว ความสามารถในด้านโอสถของเจ้ามันช่างเหนือล้ำยิ่งนัก บางทีในอนาคต เจ้าอาจขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในหมู่ผู้ช่วยฝึกหัดแห่งรัฐฉินเลยก็เป็นได้ ไม่ทราบว่าเจ้าอยากให้ชายแก่ๆคนนี้เป็นอาจารย์ของเจ้าหรือไม่ ข้าละอยากได้เจ้าเป็นศิษย์ยิ่งนัก หัวใจของหวังหยวนเต้นแรงจนไม่เป็นจังหวะแล้วในตอนนี้ สิ่งที่เขาได้ยินเมื่อครู่คือ โอกาสทองในชีวิตของเขา ที่เขากำลังจะได้รับจากหัวหน้าหวัง หากเขาได้เข้าเป็นศิษย์ของผู้เป็นหนึ่งในหัวหน้าสมาคมที่อยู่เหนือการควบคุมแบบนี้ ในอนาคตเขาจะมีอำนาจอย่างมาก หากเขาได้เป็นลูกศิษย์ของฉินจี้แล้วก็ในอนาคตตระกูลหวังก็จะได้ผู้ทรงอำนาจคอยหนุนหลังเป็นแน่ หวังตงไห่พ่อของเขาคงภูมิใจในตัวเขาอย่างมาก เพราะแท้จริงแล้ว หวังตงไห่นั้นไม่มีเส้นสายเลยแม้แต่สักคนเดียว แม้ว่าคฤหาสน์ดวงดาวจะใหญ่อยู่แล้ว แต่ก็ยังเผชิญหน้ากับข้อจำกัดมากมายอยู่ในขณะนี้ และหากได้สมาคมนักหลอมโอสถมาหนุนหลังพวกเขาแบบนี้ การก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้คงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หวังหยวนตอบกลับหวังชินจีอย่างไม่ลังเล ท่านพ่อของข้าก็ต่างกล่าวชื่นชมและยกย่องในความสามารถของท่านเสมอมา และหากท่านพ่อของข้ารู้ว่าข้าได้เป็นลูกศิษย์ของท่านแบบนี้ เขาคงยินดีเป็นอย่างยิ่ง เออ แต่น่าเสียดาย ข้ารับปากแล้วว่าข้าจะรับเฟยเอ๋อเป็นศิษย์คนสุดท้าย นอกจากนี้เจ้าก็ยังเป็นคนในสมาคมอีก คนนอกที่ได้เห็นคงดูไม่ดี แต่เอาเถอะ เจ้าจะเป็นศิษย์ภายใต้ชื่อของข้าละกัน เจ้าว่าไงล่ะ ในครึ่งแรกที่หวังหยวนได้ยินหัวใจของเขาได้ดิ่งลงสู่เหวทันที แต่เมื่อได้ยินครึ่งหลังหัวใจของเขาก็ได้ขึ้นจากเหวอีกครั้ง เขาดีใจกับข้อตกลงของหวังชินจีอย่างมาก ในอนาคตเขาจะได้สมาคมมาหนุนหลังตระกูลหวังของเขาแล้ว หวังหยวนตอบรับในทันที ศิษย์หวังหยวนคนนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยท่านอาจารย์ หวังชินจีลูบเคราของตนด้วยความดีใจและกล่าวยอมรับว่า ดี ดีมาก เจ้ากับข้ามีฐานะเป็นศิษย์อาจารย์ตั้งแต่บัดนี้ และต่อไปก็ไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรให้มาก เอาล่ะ พวกเราทั้งสองหยุดพูดคุยกันก่อน มันจะทำให้การสอบรอบต่อไปล่าช้าเอา เราจะคุยกันในเรื่องนี้หลังการสอบสิ้นสุดลง โดยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความยินดีของวังชินจีในตอนนี้ ทุกคนที่เห็นสามารถบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เขามีความสุขอย่างยิ่งที่ได้ศิษย์เป็นหวังหยวน เฝินลั่วปิงที่ได้เห็นดังนั้น นางก็ขมวดคิ้วในทันที ไม่ใช่ว่านางไม่พอใจหวังหยวน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ยังมีลูกศิษย์อีกมากมายที่เก่งกว่าเขา แค่ไม่ได้มาสอบในครั้งนี้เท่านั้นสำหรับนาง หวังหยวนยังอ่อนหัดเกินไป นั่นแหละที่เรียกว่าไม่พอใจ ในฐานะที่เป็นคนของตระกูลราชวงศ์ เฝินลั่วปิงนางรู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ที่เห็นหวังหยวนรีบร้อนเรียกหัวหน้าหวังว่าอาจารย์ ทั้งทั้งที่ยังไม่รู้จักกันดีเลยแท้ๆ ตระกูลหวังและตระกูลซู ได้เป็นพันธมิตรกันมานับสิบปี ทั้งสองตระกูลได้ร่วมมือกันครอบครองตลาดในด้านโอสถไปมากกว่าครึ่ง เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ แน่นอนว่าตระกูลราชวงศ์ต้องรู้สึกกังวลเป็นธรรมดา ดังนั้นพวกเขาจึงแอบช่วยตระกูลเย่ในบางเรื่อง เพื่อคานอำนาจของทั้งสองตระกูลนั้น ป้องกันการผูกขาดของตลาดในด้านโอสถ แต่ในตอนนี้หวังหยวนได้กลายเป็นศิษย์ของหวังชินจีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าตระกูลหวังจะมีผู้ทรงอำนาจอย่างสมาคมนักหลอมโอสถคอยหนุนหลังอยู่ อิทธิพลของสมาคมนักหลอมโอสถนั้นเหนือกว่านิกายเมคาราตรีซะอีก เนื่องจากสาขาย่อยของสมาคมนั้นได้กระจายไปทั่วพื้นที่ในทุกซอกทุกมุมของจักรวรรดิสำหรับราชวงศ์ในตอนนี้คงเจอกับปัญหาใหญ่เข้าให้แล้ว การสอบระดับนักหลอมโอสถกำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ ขอให้ผู้เข้าสอบทุกคนโปรดมายืนตรงหน้าห้องสมุนไพร ผู้คุมสอบตะโกนเรียกทุกคน เมื่อเย่หยวนกำลังจะเดินไปตั้งแถว หวังหยวนก็เดินเข้ามา หาเขาพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เย่หยวนข้าว่าเจ้ายังถอนตัวทันเพื่อไม่ให้อับอายวงตระกูลของเจ้าเอง อาจารย์ของข้าเองก็ไม่ชอบขี้หน้าเจ้าเช่นกัน คนที่ไม่เคยแม้แต่จะสัมผัสโอสถอย่างเจ้าเนหรือ จะมาสอบในระดับนี้ ไม่เพียงแค่เจ้าเท่านั้นที่เสียหน้า ทั้งอาจารย์เฝินและทุกๆคนในสำนักด้านบูก็ต่างเสียหน้าไปด้วยเพราะเจ้า ฮะ เจ้าหนุ่มนั่นไม่เคยสัมผัสโอสถเลยงั้นหรือ หวังชินจีสะดุ้งทันทีที่ได้ยินหวังหยวนกล่าวเช่นนั้น อาจารย์ ข้าโตมาพร้อมเย่หยวน รู้จักกันมาตั้งแต่วัยเด็ก ดังนั้นข้าจึงรู้ดีว่า เขาไม่เคยแม้แต่จะสัมผัสสมุนไพรเลยด้วยซ้ำ หากเขาเข้ารับการสอบแล้วก็ ข้ากลัวว่าเขาจะทำให้พวกเราทั้งหมดเสียหน้า หวังหยวนแซงกล่าวอย่างเห็นใจ เย่หยวน นี่เจ้า กล้าท้าทายอำนาจข้างั้นหรือ หวังชินจีโกรธอย่างมาก เย่หยวนไม่สนใจหวังชินจีแต่อย่างใด และหันมาทางหวังหยวนพร้อมกล่าวว่า จงอ่านปากข้า อืม หวังหยวนงงงวยกับท่าทางของเย่หยวน ไอ้โง่ เย่หยวนไม่ได้เปล่งเสียงออกมาแต่อย่างใด แม้จะไม่มีเสียง แต่ทุกๆคนที่เห็นก็รู้ดีว่าเขาพูดอะไร เรียกได้ว่า แม้แต่คนสติไม่ดีได้มาเห็น ก็ยังรู้เลยว่าเย่หยวนกล่าวว่าอะไร ในตอนนั้นทุกคนได้เงียบลงทันที เนื่องจากกำลังกลั้นหัวเราะอย่างสุดจะทน เย่หยวน นี่ข้าเตือนเพราะหวังดีเพื่อตัวเจ้าเองนะ ข้าละเหนื่อยใจกับความโง่ของเจ้าจริงๆ ใครบ้าง ทั้งในเมืองหลวงและสำนักด้านบู่ที่ไม่รู้ว่าข้าอยู่กับเจ้ามาตั้งแต่วัยเด็ก ทุกคนก็ต่างรู้ดีว่า เจ้าคิดยังไงกับข้า แล้วการที่เจ้ามาบอกหวังดีกับข้าแบบนี้ มันไม่ดูหน้าด้านไปหน่อยหรือ นี่เจ้าคิดว่าทุกคนในนี้โง่เหมือนเจ้าหรืออย่างไร เย่หยวนถอนหายใจกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ วังหยวนไม่คาดคิดเลยว่าเย่หยวนจะมาสวนเขาด้วยคำพูดแบบนี้ การที่เย่หยวนพูดออกมาแบบนี้ มันทำให้ทุกสายตาที่จับจ้องเขา เหมือนกับว่ากำลังจับจ้องคนโง่คนหนึ่ง อย่าเปลี่ยนเรื่องเลยดีกว่าเย่หยวน ในตอนนี้ข้ากำลังพูดถึงเรื่องโอสถอยู่ หากเจ้ายังพูดไร้สาระอยู่แบบนี้ มันจะทำให้ผู้อาวุโสหลายๆท่านเสียเวลา วังหยวนพยายามโต้แย้งกลับ เย่หยวนส่ายหน้าและถอนหายใจ ข้าเสียใจที่ล้อเจ้าว่าไอ้โง่ ข้าขอโทษจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า คราวนี้ไม่มีใครสามารถกลั้นเสียงหัวเราะได้อีกต่อไป โดยเฉพาะเฟินฉีลั่ว เสียงหัวเราะของนางนั้นดังกว่าใครๆ ทุกคนที่อยู่ในห้องโถง หน้าของหวังหยวนได้ซีดลงทันทีที่ถูกหัวเราะเยาะ พร้อมกับตะโกนไปว่า อย่าพูดไร้สาระ เย่หยวน เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ข้าไม่เคยเห็นคนโง่ที่ไหนที่ทั้งโง่และหน้าด้านเท่าเจ้ามาก่อนเลย เอาล่ะ เข้าประเด็นกันดีกว่า เจ้าบอกว่าเจ้าเติบโตมาพร้อมกับข้าตั้งแต่วัยเด็ก ถูกต้อง พวกเราโตมาด้วยกัน แต่เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าไม่เคยสัมผัสแม้แต่สมุนไพร แม้จะโตมาด้วยกัน แต่ก็ใช่ว่าเราทั้งสองจะตัวติดกันทั้งวัน หรือว่าเจ้าแอบดูกิจวัตรประจำวันของข้าตลอดทั้งวันมาโดยตลอด นี่เจ้าแอบดูข้าอาบน้ำด้วยกันหรือ ยังไม่รวมถึงตอนนอนอีก แม้เจ้าจะมีเซียนโอสถอยู่ข้างกายอย่างพ่อของเจ้า แต่เจ้าลืมไปหรือเปล่าว่าข้าก็มีเซียนโอสถอยู่ข้างกายอย่างพ่อของข้าเช่นกัน หากพ่อเจ้าสอนได้ แล้วเหตุใดพ่อของข้าถึงสอนไม่ได้ล่ะ ที่เจ้ากล่าวใส่ร้ายข้าแบบนี้ เพราะเจ้ากำลังปั่นหัวหัวหน้าทั้งสองให้เกลียดข้า จุดมุ่งหมายของเจ้าช่างน่ากลัวจริงๆ โอ้ นี่ข้าพูดอะไรออกไปเนี่ย ขออภัยที่เปิดเผยเป้าหมายที่แท้จริงของท่าน เมื่อกล่าวเสร็จเย่หยวนก็โค้งขอโทษหวังหยวนในทันที สิ่งเหล่านี้ที่เย่หยวนกระทำลงไป มันทำให้ผู้คนในห้องโถงระเบิดเสียงหัวเราะอีกครั้ง หวังหยวนหันไปมองหวังชินจี และตามที่เขาคาดไว้ ใบหน้าของหวังชินจีบูดบึ้งอย่างกับว่าเขากำลังถูกหวังหยวนสวมเขาอยู่ เมื่อเห็นดังนั้น หวังหยวนจึงรีบอธิบายในทันที ท่านอาจารย์ อย่าไปฟังเย่หยวน เจ้านั่นก็ดีแต่พูดไร้สาระไปวันๆ ทางทางที่ข้าพูดเพราะความหวังดีแท้ๆ แล้วดูสิท่านอาจารย์ เขาทำให้ข้าเป็นตัวตลก แล้วข้าเองก็ไม่เคยเห็นเจ้านั่นเข้าห้องหลอมโอสถเลยแม้แต่ครั้งเดียว มันชัดเจนแล้วว่า เขาไม่มีความรู้ในด้านโอสถเลยแม้แต่น้อย หวังชินจีไม่สามารถตัดสินได้อย่างเต็มปากว่า แท้จริงแล้วเย่หยวนมีความสามารถหรือไม่ ดังนั้นเขาจึงกล่าวว่า ดี งั้นเจ้าก็ลองพิสูจน์ให้ข้าเห็นกับตา เย่หยวน บทที่หกสิบสี่ เขารู้เรื่องโอสถจริงๆหรือ ดี งั้นข้าขอดูหน่อยเถอะ อย่างเจ้าจะปรุงโอสถระดับสองชนิดใดเป็นบ้าง หากหมดเวลาและเจ้าทำได้เพียงยาชั้นต่ำแล้วก็ อนาคตเจ้าจะต้องดับสิ้นเป็นแน่ หวังหยวนพูดขู่ให้เย่หยวนกลัว แต่เขาก็พยายามพูดไม่ให้เข้าตัวเองด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามหวังหยวนไม่เชื่อว่า คนอย่างเย่หยวนจะสามารถหลอมโอสถใดๆได้ แม้ว่าเขาจะไปแอบฝึกมาก็เถอะ แต่มันก็ไม่มีทางที่เขาจะสามารถหลอมโอสถระดับสองได้อย่างแน่นอน ตราบเท่าที่เย่หยวนไม่สามารถหลอมโอสถระดับสองได้ ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้สวยตามที่หวังหยวนหวังไว้ หากทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาหวัง เย่หยวนจะถูกคว่ำบาตรจากสมาคมนักหลอมโอสถตลอดกาลแน่นอน ก่อนจะมากังวลเกี่ยวกับคนอื่น ลองหันกลับมามองตนเองก่อนดีกว่าไหม เมื่อกล่าวเสร็จเย่หยวนก็เดินผ่านหวังหยวนโดยไม่ฟังคำตอบใดๆ เย่หยวนได้มุ่งเข้าสู่ห้องสมุนไพรไป ก่อนที่จะเข้าห้องสมุนไพร เขาได้เดินสวนกับเฝินลั่วปิง ในขณะที่กำลังสวนกันนั้น เย่หยวนได้ยิ้มบางๆให้แก่นางและกล่าวว่า ผู้คนกำลังจับจ้องมาทางเรา แล้วเหตุใดท่านถึงส่งสายตาที่เป็นประกายเช่นนี้ให้ข้า หยุดเลยท่าน ในขณะที่เย่หยวนกำลังเดินสวนกับเฝินลั่วปิง เมื่อนางเห็นเขา นางก็เผยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พร้อมกับส่งสายตาที่เป็นประกายออกมา และเมื่อเย่หยวนทักแบบนี้ นางก็กลับไปเป็นสาวงามที่เยือกเย็นอีกครั้ง พร้อมกับเย่หยวนที่เข้าห้องสมุนไพรไปเล็กน้อย เป็นไปได้ไหมว่า เย่หยวนจะใช้เทคนิคการกลั่นแบบยินหยางในการหลอมโอสถ หากเขาสอนข้าได้ แสดงว่าเขาก็อาจใช้เทคนิคนั้นได้ ในคราแรกเฝินลั่วปิงคิดว่า เย่หยวนคงมีอาจารย์เป็นถึงเซียนโอสถระดับสูงเป็นแน่ เขาถึงเก่งกาจถึงเพียงนี้ และนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงรู้จักเทคนิคการกลั่นแบบยินหยาง ถึงแม้ว่าเขาจะรู้จักมัน แต่เทคนิคนี้จะต้องใช้เวลาฝึกฝนนานหลายปี ถึงจะสามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์ และเพียง สองสาม ปี ก็ไม่มีทางที่จะฝึกฝนสำเร็จได้เลย หากต้องการที่จะสำเร็จเทคนิคนี้ และควบคุมมันได้อย่างเชี่ยวชาญแล้วก็ อย่างน้อยๆก็ต้องห้าปีเป็นอย่างต่ำ แต่เย่หยวนอายุเพียงสิบห้าปีเท่านั้น เป็นไปได้ไหมว่า เขาอาจจะเริ่มฝึกตอนอายุสิบขวบ แต่ในตอนที่เขาสิบขวบ เขาจะเอาพลังจากไหนมาฝึกฝนเทคนิคนี้กันล่ะ เมื่อเฝินลั่วปิงคิดมาจนถึงจุดนี้ นางก็คิดไม่ออกสักทีว่าเขาฝึกมันได้อย่างไรกัน จนในที่สุดนางก็ต้องปล่อยความคิดนี้ออกไป เมื่อเฝินฉีลั่วรู้สึกตัวอีกที นางก็ตระหนักได้ว่าบรรยากาศในตอนนี้มันดูแปลกๆไป ทุกคนกำลังจ้องไปที่ภาพฉายของเย่หยวนพร้อมกับหัวเราะออกมา เย่หยวนทำอะไรของเขาน่ะเหตุใดถึงหยิบสมุนไพรสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนั้นกัน หวังหยวนมองภาพฉายพร้อมกับส่ายหน้าด้วยรอยยิ้มที่ดูถูก ก็ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าเจ้านี่มันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับด้านโอสถไม่งั้นเจ้านี่จะเลือกแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนั้นหรอ นั่นสิท่าทางเจ้าหนุ่มนั่นมันกำลังท้าทายพวกเรางั้นหรือมีสมุนไพรจำนวนมากในห้องแห่งนี้แหละสมุนไพรแต่ละชนิดก็ดูคล้ายๆกันหมดมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะแยกความแตกต่างโดยไม่ตรวจสอบให้ละเอียดเจ้าหนุ่มนั่นมันเลือกมั่วชัดๆสีหน้าของหัวหน้าหวังและหัวหน้าซุนในตอนนี้ดูไม่ดีเลยแม้แต่น้อยพวกเขารู้ดีว่าสมุนไพรที่อยู่ในห้องนั้นมีมากมายหลายชนิดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเพื่อทำให้เหล่าผู้เข้าสอบรู้สึกสับสนในการคัดเลือกและก่อนที่จะเริ่มการสอบในระดับนักหลอมโอสถคนคุมสอบก็ได้เพิ่มความยากขึ้นไปอีกโดยการเพิ่มสมุนไพรที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันลงไปเพื่อเพิ่มความสับสน เมื่อผู้อาวุโสทั้งสองเห็นท่าทางของเย่หยวนเช่นนี้พวกเขาก็ยิ่งมั่นใจขึ้นไปอีกว่าแท้จริงแล้วเย่หยวนนั้นไม่รู้เรื่องในด้านโอสถเลยสังเกตได้จากใบหน้าของผู้อาวุโสทั้งสองที่ซีดลงอย่างมาก เย่หยวนเจ้ากำลังท้าทายผิดคนแล้วหากเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายละกันแม้แต่เย่หานพ่อของเจ้าก็ไม่อาจช่วยเจ้าได้ ท่านหญิงเฟินคนแก่ๆคนนี้ไม่อยากจะเสียมารยาทหรอกนะแต่ขอถามอีกครั้งให้แน่ใจว่าชายหนุ่มผู้นี้เขารู้เรื่องโอสถจริงๆงั้นหรือ เมื่อหวังฉินจีเห็นท่าทางของเย่หยวนเขาก็ไม่อาจอดสงสัยได้จริงๆ ท่ามกลางผู้คนในห้องโถงคงมีแต่เฟินลัวปิงเท่านั้นที่รู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของเย่หยวนดังนั้นเมื่อเห็นท่าทีที่หยาบเช่นนี้ของเย่หยวนนางจึงรู้ดีว่านั่นเป็นเรื่องปกติของเขาท่านหัวหน้าหวังท่านโปรดอดทนดูต่อไปเถิดโปรดรอจนกว่าเขาจะหลอมโอสถเสร็จสิ้นแล้วค่อยตัดสินว่ามั่วจริงหรือไม่ ข้าเฟินลั่วปิงคนนี้ ขอเอาชื่อเสียงของข้าเป็นประกันแม้ว่านางยังกล่าวออกมาอย่างสุภาพแต่ทุกคำพูดของนางทั้งหนักแน่นและชัดเจนมันแสดงให้เห็นว่านางพยายามปกป้องเย่หยวนอย่างสุดกำลังเมื่อหวังฉินจี้ได้ยินนางกล่าวแบบนี้เขาก็ประหลาดใจ เขารู้ดีว่าเฟินลั่วปิงเป็นคนสงบเสงี่ยมและมีท่าทีที่เยือกเย็นมาโดยตลอดแต่พอมาวันนี้เขาไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดนางถึงออกตัวมาปกป้องเย่หยวนถึงเพียงนี้ท่านหญิงเฟินท่านเองก็มีความสามารถใกล้เคียงกับนักหลอมโอสถระดับสูงแต่เหตุใดท่านถึงไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างผู้เชี่ยวชาญกับมือใหม่ได้ท่านกำลังจะบอกพวกเราว่าแท้จริงแล้วเย่หยวนเชี่ยวชาญจนสามารถเลือกสมุนไพรได้รวดเร็วถึงเพียงนี้เลยงั้นหรือท่านหญิงเฟินเหตุใดท่านถึงคล้อยตามคนไร้สาระเช่นนี้กันหวังฉินจีไม่เข้าใจในตัวนางเลยสักนิดฐานะของนางอยู่เหนือกว่าคนอื่นๆมากมายหลายเท่า และในอนาคตนางก็จะได้ขึ้นไปอยู่บนตำแหน่งที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในตระกูลราชวงศ์อีกด้วย แม้ว่าจะเป็นแบบนั้น แต่สมาคมก็ไม่ได้กลัวอะไรตระกูลราชวงศ์เลยแม้แต่น้อย ที่พวกเขายังเกรงใจขนาดนี้มีอยู่สองประการคือ หนึ่ง เฝินลัวปิงไม่เคยขอร้องอะไรแบบนี้มาก่อน ดังนั้นพวกเขาถึงยอม สอง ในตอนนี้พวกเขาอยู่ในเมืองหลวงซึ่งเป็นอาณาเขตของตระกูลราชวงศ์ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องให้เกียรติเป็นธรรมดา เพราะเหตุผลทั้งสองประการ จึงทำให้หัวหน้าหวังและหัวหน้าซุนก็ยังคงไม่ลงมือใดๆ แม้จะได้ยินแบบนั้น แต่เฝินลั่วปิงก็ยิ้มบางๆ พร้อมตอบกลับไปว่า ข้ายังคงยืนยันคำเดิม พวกท่านโปรดอดทนดูต่อไปเถอะ ข้ามั่นใจอย่างยิ่งว่าเย่หยวนจะไม่ทำให้พวกท่านผิดหวังแน่นอน เมื่อเฝินลั่วปิงยังคงยืนยันเช่นนี้ พวกเขาทั้งสองก็ไม่อาจจะทำอะไรได้เลย พวกเขาไม่ได้รู้สึกเลยว่าเย่หยวนจะมีความสามารถอย่างที่นางกล่าวไว้ ไม่ว่าอย่างไรก็ช่าง แต่พวกเขาได้กล่าวเตือนเย่หยวนไปแล้วว่า หากเย่หยวนท้าทายพวกเขาจริงๆ ในตอนที่รับโทษ แม้แต่เฝินลั่วปิงก็ไม่อาจจะช่วยอะไรเขาได้ ดูนั่น เย่หยวนออกมาแล้ว มา มันไม่เร็วเกินไปหน่อยหรือ ดูยังไงยังไง เย่หยวนก็แค่มือสมัครเล่นชัดๆ นั่นสิ เจ้านั่นคงมาป่วนการสอบครั้งนี้จริงๆ พวกเจ้าดูรถเข็นของเย่หยวนสิ ปริมาณเพียงแค่นั้น มันเพียงพอสำหรับการหลอมแค่ครั้งเดียว เป็นเพียงมือสมัครเล่นไม่พอ เจ้านั่นยังประมาทอย่างมากที่ไม่เตรียมวัตถุดิบใดๆเผื่อไว้เลย ทุกอย่างมันจบแล้ว เพียงเท่านี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า แท้จริงแล้วเขาไม่มีความรู้ด้านโอสถเลยแม้แต่น้อย ไม่มีทางเลยที่เขาจะหลอมโอสถระดับสองได้ เขาท้าทายผิดคนแล้ว การกระทำทั้งหมดของเย่หยวนมันได้สร้างความปั่นป่วนให้แก่ผู้คนในห้องโถงอย่างมาก แน่นอนว่าเย่หยวนที่กำลังเดินไปยังห้องหลอม เขาได้ยินชัดเจนทุกคำในห้องโถง แต่เขาก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างไร มันเป็นเพียงเสียงลมที่ผ่านหูเขาไปเท่านั้น เมื่อเข้าสู่ห้องหลอม เย่หยวนก็โยนสมุนไพรทั้งหมดลงบนโต๊ะ และได้คัดแยกสมุนไพรแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน เมื่อแยกออกเป็นสองกลุ่มเสร็จ เขาก็เริ่มการหลอมโอสถในทันที แม้แต่ขั้นตอนการจัดเตรียมสมุนไพร เขาก็ยังข้ามขั้นตอนนั้นไป เขาเริ่มหลอมโอสถในนาทีที่สามสิบของการสอบ เขาเริ่มหลอมโอสถในนาทีที่สามสิบของการสอบ ภายในสามสิบนาทีนี้ คือรวมเวลาในการคัดเลือกสมุนไพรไว้แล้วเช่นกัน การกระทำที่ไวเช่นนี้ของเขา มันทำให้ห้องโถงเกิดความวุ่นวายอีกครั้ง จะเจ้าเย่หยวนมันทำบ้าอะไรอยู่ ยังไม่ทันจะจัดเตรียมวัตถุดิบอะไรเลยแท้ๆ แต่ก็เริ่มหลอมโอสถซะแล้ว นี่มันมือใหม่ชัดๆ วันนี้เจ้านั่นคงมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกเราในที่นี้แน่ๆ ดูเจ้านั่นสิ ทั้งๆที่ปริมาณสมุนไพรที่เอามาก็น้อยอยู่แล้ว มันยังแบ่งเป็นสองกลุ่มให้น้อยลงไปอีก ปริมาณแค่นี้มันไม่เพียงพอสำหรับการหลอมแม้แต่ครั้งเดียว ฮ่าฮ่า เจ้าเย่หยวนมันคิดอะไรของมัน ถึงกล้าท้าทายผู้อาวุโสทั้งสองแบบนี้ หวังหยวนยิ้มอย่างเย็นชาและกล่าวว่า ข้าก็บอกไปแล้วว่าเจ้านี่มันไม่มีความรู้ในด้านนี้เลยแม้แต่น้อย เจ้าเย่หยวนมันมาสร้างความปั่นป่วนเท่านั้น ข้าเลยอยากเห็นตอนที่เจ้านั่นถูกลงโทษจริงๆ เมื่อกล่าวเสร็จหวังหยวนก็หันหน้าไปหาหวังชินจี้ เพื่ออยากจะรู้ว่าสีหน้าของเขาจะโกรธเพียงใด ไม่เห็นท่าทางของเย่หยวนในตอนนี้ หลังจากที่หวังหยวนได้เห็นสีหน้าของหวังชินจี้ เขาก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอาจารย์ของเขากำลังรู้สึกอย่างไรกันแน่ ในขณะนี้สีหน้าของหวังชินจี้มันเต็มไปด้วยความสงสัยไปหมด ตาแก่ซุน เจ้าคิดเหมือนข้าหรือไม่ว่า เย่หยวนกำลังจะใช้วรยุทธ์การกลั่นแบบหยินหยาง ขณะเดียวกันสีหน้าของซุนเจียงหมิงก็ไม่ต่างอะไรกับหวังชินจี้เลย การที่เขาแบ่งสมุนไพรออกเป็นสองกลุ่มแบบนั้น มันชัดเจนแล้วว่านั่นคือการกลั่นแบบหยินหยาง แต่เขาหวังฉินจี้ส่ายหน้า ข้าคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ ชายหนุ่มอายุเพียงเท่านี้ ไม่มีทางที่จะรู้จักวิธีการกลั่นแบบหยินหยางนี้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องเดาอีกแล้ว พวกท่านทั้งสอง เขากำลังใช้วรยุทธ์การกลั่นแบบหยินหยาง ในตอนนั้นจู่ๆก็มีเสียงของเฟินลัวปิงแทรกเข้ามา